ทั้งใจ จะรอเธอรักเธอจนตาย ใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับสามีชั่วคืน ไปไหนคะ เฮ็ดหยังอยู่ถ่ายละครครับสามีชั่วคืนครับ มิงกะลาบา from เมียนมา มิงกะลาบา สามีชั่วคืนออกอากาศเมื่อไหร่ครับ ไม่ทราบเลยครับ กินข้าวยังครับกินแล้วครับเรียบร้อย เพราะมากค่ะ <laughs> อย่าแซวสิ พ่อนะไลฟ์มาอีกแล้วเหลืออีกกี่คิวคะ อาทิตย์นี้ครับปิดกล้องครับ ปิดกล้องอาทิตย์นี้ครับ Morning ค่ะ หายไปหนึ่งวันคิดถึงเลย พี่หนิงมณิตาสวัสดีครับ เซมหาคิตาฟิลิปปินส์ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยู นิวหนวดสวัสดีครับ โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีครับ ใกล้ได้ดูแล้ว Hello from Indonesia ปิดกล้องแล้ว on เลยนะคะยูโรเท่ากับไลฟ์ทั้งวัน พี่ยูโรชื่อว่าอะไร พี่ยูโรครับพี่อยู่ไหนเหรออยู่นนทบุรีครับ อยู่ในป่า เสร็จหรือยังนาเดียสวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่โยลู น่ารักมากฉันมาจากประเทศกัมพูชาค่ะ สวัสดีครับพิงพลอยไปไหนคะพิงพลอยอยู่แถวนี้แหละครับ งูสีเขียว งูสี งูเขียวสีอะไร สีเขียวครับ แอบหนีมาไลฟ์แน่เลย สวัสดีครับตีแสงมณี Happy Birthday ค่ะเอา สวัสดีครับสตาร์แคมน่ารักมากค่ะขอบคุณครับ กำลังรอไปถ่ายครับ หน้าเนียนจุงฟิลเตอร์ครับผม สวัสดีค่ะพี่ยูโรมาจากประเทศลาวนะคะสวัสดีครับประเทศลาวสปปลาวสบายดีเจ้า สบายดีจ้า พี่หนิงเฮียแม่มาแม่หนิงมา เป็นคนอำเภอไหนของอุดรครับเป็นคน อำเภอเมืองครับ พี่ยูโรได้รับของขวัญวันเกิดยังคะ สามีชั่วคืนถ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ่ายได้เก้าสิบ สองจุดหนึ่งเจ็ดแปดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ครับ ฮัลโหลพี่หนิงพี่หนิง is here พี่ยูเฮ็ดหยังว้ายเป็นคนบ้านไหนเนาะพี่หนิง <laughs> ถ่ายละครครับ ถ่ายละครอยู่ในป่าเขา ก็เยอะอยู่นะคะ ฝนตกไหมแดดช่ำๆเลยฮะ แดดช่ำๆอันยอง อยากเป็นนักแสดงเหมือนพี่จัง แทนตะวันสวัสดีครับ ได้ดูปีหน้าก็จะรอค่ะสามีชั่วโมง ครูยังไม่มาดูพี่ยูโรก่อน เรียนออนไลน์ใช่ไหม ไอเต้ายูโร ไปถ่ายละครเหรอคะใช่ครับถ่ายอยู่ครับ When your ละคร on air I don't know you okay? ฮัสวีฮัสวีเข้ามาแล้ว ฮัลโหลพี่ข้าว สามีชั่วคืนสามีชั่วโมง พี่ยูวันนี้มันเกิดน้องอวยพรหน่อย Happy Birthday ครับคุณเมเกต เซชิทอ I love you ชิทอ ชิทอ ขอดูพี่พิงพลอยหน่อยเดี๋ยวพี่พิงพลอยจะมาขึ้นรถอยู่ครับผมมารอในรถมาถ่ายทอดสดรอ Why so handsome? I don't know. พี่ยูอ่านชื่อหนูหน่อยค่ะ Jasmine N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  dot underscore พี่ยูโรสวยจัง ยูโรคนขยันไลฟ์มาแล้ว ทันไหมคะ ทันครับ ชิดตาพี่ยูโร ร้อนละสิ อะ ไม่มีอะไร นางเอกผมอ่ะ อ้าว เฮ้ย ถ้าเปิด เปิดอย่างนี้ออก จะดูมีออร่าขึ้นมา ครับ สวัสดีครับ Do you like Jisoo? Do you like Do Do you like Jisoo แปลว่าอะไร Do Do you ทำ คุณทำ คุณทำชอบจีซู ชอบทำคุณจีซู ทำไมถึงชอบจีซูเหรอ Do you like Do you like Kim Jisoo? Do you like Yes I I like ครับ I like I like his เหรอ his แปลว่าเขาใช่ไหม ชอบจีซูไหม ชอบครับ ชอบครับ มันต้องถามว่า you like Jisoo under เออ แล้วก็ question mark ไม่ใช่เหรอ Do you like Jisoo? โอเค พี่ยูโรกลัวผีไหมคะ กลัวครับ ภาษาอังกฤษก็มาค่ะ ไม่รอดนะภาษาอังกฤษผมไม่รอด I like her. Oh, thank you, a teacher นิงบนิจา Thank you very much. ไลฟ์นานหรือยังคะ พี่หนิงขึ้นมาไหม พี่หนิงว่างเปล่าครับ Blackpink in your area. Jisoo my love. ชอบลิซ่าไหมคะ ชอบครับ กำลังเรียนหน่อยค่ะ Please, please, please reply me. เดี๋ยวผมอ่ะ